ครับมาที่ยโสธรกันนะครับ ปีนี้จัดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่วัดสิงห์ทา อำเภอเมืองยโสธรครับนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับเปิดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีถิ่นวิถีไทย ประจำปี 2567 ครับเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ที่ดีงาม เหมาะสมการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมถึงกำหนดแนวทางการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ประเพณีสงกรานต์ในโอกาสที่ประเทศไทยเสนอเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องบ่ได้ของมนุษยชาติ ต่อยูเนสโกในปี 2566 นะครับ ทั้งนี้ครับก็ยังมีการเฮ็ดพิธีทำบุญอัฐิบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลแต่บรรพบุรุษ พิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์การก่อเจดีย์ทราย พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระสงฆ์ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกนำ